มาเล่นเอฟเฟกต์นี้กันเพื่อนโอ้โหใครจะทำได้วะ อะไรเนี่ย ตึ๊บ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  เอายังไงดี จะรอดไหมเนี่ย
มาเพื่อนเกมยิงธนูมีอยู่5ดอกทั้งหมดเราจะยิงเข้ากี่ดอกโอ้เข้ากี่ดอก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 โอ้ยเฮ้ยได้10เหรอ10
มายิงธนูมา เอาดอกมาเอาลูกออกมา ฟืบ อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้หรือเปล่าวะ เอ้ยต้องยิงลอดช่องใช่ไหมถึงจะเรียกว่ามีฝีมืออ๋อต้องยิงลอดช่องใช่ไหมยิงโป๊ะเลยไม่ได้เหรอ ต้องยิงแบบ ลอดช่องงี้โอ้ ไม่ได้ไม่ได้มาขออีกดอกขออีกดอกยิงลอดช่องยิงลอดช่องยิงได้ไงวะ ให้รูมารวมกันแล้วยิงมันไม่ได้ แต่ให้ยิงไปเลยอ่ะยิงได้ เฮ้ย โอ้ไม่ได้ ยิงลอดเป้ามันยิงไม่ได้หรอเพื่อน ยิงไม่ได้ ไม่มีใครยิงได้เรายิงลอดเป้าอ่ะ เฮ้ย โอ้โหยังไงก็ไม่ได้ แต่ให้ยิงเลยอ่ะยิงได้ยิงเลยอ่ะยิงแบบ ยิงไม่ต้องโดนไม้ยิงได้อยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นวันพีชกันเพื่อนแต่งตัวไปดวลกันหน่อยเฮ้ยเก่งถูกหรือเปล่า เอาดิเอาดิพลังเราจะสู้มันได้ไหมตัวนี้โอ้ยแปลงใหญ่ขึ้นแล้วเอาดิเอาดิ ลองกันหน่อยลองกันหน่อยโอ้ใครจะชนะ อ่าได้ต่อยหนึ่งหมัดแล้วเป็นไงล่ะนารูโตะวันนี้รถเยอะมากอาจจะพาน้องไก่เดินข้ามถนนนะ จะข้ามได้ไหมเนี่ยรถเยอะ ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย หยุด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 เฮ้ยโอ้ยโดนเหยียบอะไรวะเนี่ยขออีกรอบขออีกรอบ โอ้ โห เฉียวนิดเดียวเองเฉียวหาง โอ้ โอ้ จะรอดไหมเนี่ยรถตู้มาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้รถทำไมมันเยอะแท้ โอ้โห โอ้ เว้ยรถเยอะจริงๆ เอาเลยเว้ย โอ้โห ไม่มีโอกาสวิ่งเลยยืนนิ่งไงยืนนิ่งเป็นตอเลย มีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้ววิ่ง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 โอ้ โหรอตั้งนานโดนเหยียบโอ้ยชักชักชักดูข้างบนรอบสุดท้ายวะ โอ้โหรอรถตั้งนาน วิ่งรูดเลยไหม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  วิ่งรูดเลยวิ่งรูดเลย วิ่งรูดเลยวิ่งรูดเลย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห การข้ามถนนทำให้บาดเจ็บถึงแก่ชีวิตตอนนี้เราได้นำเครื่องบินออกไปเพื่อจะไปเติมน้ำมันนะครับตอนนี้เชื้อเพลิงใกล้จะหมดแล้ว เราได้บินวนอยู่หลายรอบแล้วครับตอนนี้ เราถึงอ่าวไทยแล้วครับตอนนี้เรากำลังบินวนเลาะตะเข็บชายแดนพม่าอยู่ครับโอ้ ไปแล้วไปแล้วจะไปถึงไหมครับ น้ำมันจะไปถึงที่จอดหรือเปล่าครับโอ้ โอ้ยโอ้ยเฉียวกำแพงนิดนึงเฉียวหุบเขา เร็วเร็วน้ำมันจะหมดแล้วด้วยโอ้ยโอ้ยน้ำมันจะหมดแล้วจะไปถึงหรือเปล่า มาลุ้นกันเพื่อน เราจะไปถึงหรือเปล่าโอ้ เอาแล้วจอดส่งน้ำมันแล้ว ปังโอ้โหแล้วเราก็มาถึงเป้าหมายครับตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเพื่อนเราจะมาช่วยเจ้าหมีตัวนี้ซ่อมบ้านก่อน โอ้โห ด้วย การที่ฝนมันตกหนักมากเราต้องบินวนหลายรอบครับตอนนี้ เราจะทิ้งหลังคาลงไปแล้วครับ ไม่ได้ครับไม่ได้เรายังไม่ละความพยายามครับเราบินมาอีกรอบนึงครับ โอ้ยเกือบได้หรือเปล่า เศร้าเลยโอ้ยอย่างนี้นึง ด้วยความที่ฝนตกหนักมากครับเราได้บินมาอีกรอบครับบินสำรวจมาอีกรอบไปเลยครับ ยังอีกยังอีกโอ้ยนิดเดียว ขอบอกเกมนี้ยากมากครับเป็นเพราะพายุฝนรุนแรง มาแล้ว โอ้ยสงสัยจะช่วยไม่ได้แล้วครับใครช่วยได้บ้างเอาเกมนี้ไปเล่นที
มาเพื่อมาขับรถบนทะเลทรายกันโอ้จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม ทะเลทรายนะเนี่ยทะเลทรายเนี่ยทรายดูดนะเนี่ยไปแล้ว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  โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ย รถแรงด้วยรถแรงจะรอดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้ว อ่ะขอใหม่อีกรอบขอใหม่อีกรอบไปทางลัดดีกว่า เมื่อกี้ ไปทางนี้ทางนี้ โอ้ โอ้ชนกำแพง เอาดิเอาดิ ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ โอ้ ที่เดิม ไม่ได้ง่ายเลยเนี่ย ต้องขับแบบสายๆใช่ไหม เออใช่ต้องขับแบบสายๆมันถึงจะไปได้ เดี๋ยวดิ แบบมันเป็นดินทรายไงต้องสายต้องสาย ขับรถแบบสายๆอ่ะขับรถแบบสายๆมาดูกันเพื่อนๆเราจะจับผู้ร้ายได้ไหมไอตัวในรูปมันเป็นผู้หญิงนะ เอ๊ะหรือมันปลอมตัวแต่มันมีหางนะมันไม่ใช่หรอกปล่อยมันไป ไม่ใช่มันไม่ใช่ เอ๊ะตัวนี้มันใช่หรือเปล่าวะดูดีๆดิ มันใส่ชุดไม่น่าจะใช่หรอกมันเป็นมนุษย์ต่างดาว ปล่อยมันไป ไอ้สบัดแบ็กนี่ตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะมันอ้วนเกินไป ดูดีๆมันปลอมตัวหรือเปล่าวะ มันแอบใส่อะไรซ่อนตัวแล้วไม่น่าใช่ละไป เฮ้ย มันหนีไปได้มันปลอมตัว มันรอดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย